สวัสดีดักสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ มาอยู่กับผม Fighter Gamer นะครับผมในอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft ของ Edition 0.16.1 นะครับผม ตัวเต็มนะครับผม ก็ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผม โอเคเรา มาดูตั้งค่าก่อนเอาทำไมมันดูตั้งค่าไม่ได้ ขอตัดคลิปไปตอน เอาตัดไม่ได้อีกเอา อันนี้ก็ตัดไม่ได้อันนี้ก็ เข้าไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ว่าจะตัดอยู่เนี่ย โอเคนะครับไม่ตัดแล้วนะครับผม ก็เข้ามาได้แล้วนะครับผม โอเคการตั้งค่า ก็ มีเหมือนเดิมครับผม นะก็การตั้งค่ามีเหมือนเดิม ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวมันมากระตุกอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคการตั้งค่า นะครับเดี๋ยวจะแพ็กอะไร มีเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมจริงๆ เดี๋ยว มีเหมือนเดิมครับผม การตั้งค่านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูของกันนะครับว่าของ นั้น จะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปกันก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก็เข้าไปได้แล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้ <laughs> ขี้เกียจทำเนาะ ก็ วันนี้ก็เลยมาทำสัก 2-3 คลิปนะครับผม โอเคนะครับ รอครับผม ก็ของนะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเปล่าเนี่ย มีเหมือนเดิมครับผม ช่องดาบก็มีเหมือนเดิม มีเหมือนเดิมครับผม โอเคก็สรุปว่า นะครับผม ไม่ได้เพิ่มอะไรมาเลยและก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมานะครับผม ก็อาจจะแก้บั๊กนะครับผมในส่วน ของ ส่วนต่างๆนั่นแหละนะครับผมไม่รู้ว่ามันไปบั๊กตรงไหนนะครับผม โอเคนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย เพื่อจะไม่พลาด คลิป ใหม่ๆของเราต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ซาวีดักสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม